ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแข่ง clan ระหว่าง clan ดาร์กับ clan G9 ครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หัวหน้า clan กันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ คุณเดีย
ชื่อเดียครับ
รู้สึกยังไงครับกับการแข่ง clan ครั้งนี้ครับ
เฉยๆครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้คิดว่าจะชนะหรือเปล่าครับ
100% ครับ
โอเคนะฮะขอทราบชื่อตัวละครด้วยครับผม
ชื่อเดียครับ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ฮัลโหลครับ คุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อเวฟครับ
มาจาก clan อะไรครับ
G9ครับ
วันนี้คิดยังไงถึงมาลงแข่งครับผม
อยากฆ่าดาร์กมากครับ
แล้วคิดว่าจะชนะหรือเปล่าครับผมวันนี้
ชนะแน่นอนครับ
โอเคครับ ก็ขอทราบชื่อตัวละครด้วยครับผม
เวฟล็อก8ครับ
โอเคครับ ก็ เริ่มเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เชิญทุกคนกลับฝั่งเลยครับ
เชิญกลับฝั่งเลยครับผม
อยากจะฝากกีก้าหน่อยได้ไหมครับ
ฝากว่าเลยครับว่า
แต่ว่ารอรับแรงกระแทกเลยนะครับ
โจเดี๋ยวหัวแคนดาร์กอ่ะเดี๋ยวเจอกัน กดแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ถ่ายยังครับ เดี๋ยวผมจะนับแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นของดาร์กนะครับฝั่งขวา G9
อุ๊ย
เริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ
เอออย่ายิง
ก็ เชิญครับ
ครับ
กิจกรรมตอนนี้นะครับ ทางฝั่งดาร์กนะครับ ได้คนถ่ายต้องเป็นคนพากย์ จริงจริงจริงมันถ่ายคนละมุมกัน ตอนนี้ฝั่งดาร์กเขาก็ได้มาทางบ้านแดงนะครับวิ่งมาถึง บ้านแดง2แล้วนะครับ
คุณบอกงี้เขาก็รู้หมดสิครับ
นำทีมโดยคุณเดียนะครับผม
คือคุณบอกงี้เขาก็รู้หมด
คุณเดีย ยังไงครับผีจะตกตายหรือเปล่าผีจะตกคุณเดียตายหรือเปล่า
ไอ้เชี่ย
ทางฝั่งของ G9 นะครับ CJ7 ก็มาบ้าน2ชั้นนะครับ
ดูบอกเขาหมดเลย
แต่หยกเออ
ทางฝั่งคุณเดียบ้านแดง3นะครับ เอาละครับระหว่างก๊อตคิวบากับเดียเจอกันแล้วครับ
เอาถอยนี่ดีกว่า
จุด เข้าปะทะครับจุดเข้าปะทะ เอาละครับ CJ7 ตอนนี้นะครับ
แอดมันจับวอแคน
วิ่งมาที่หน้า market แล้วผม
นะ
โอ้โหบอกเขาต้องมา โอ้โห
แอดเกินตีนวะ
ไว้หน้าเขาเปิดยิงแล้วนะ
เซิร์ฟอะไร
โอ้โหหน้าเขาบ้าเต็มเลยนะ
ตอนนี้ CJ7 พบกับ
เว็บ
กูต้องรีบวิ่งไปห้องพยาบาล
CJ7 พบกับ
ที่เว็บได้เป็นรอนแคนนะ
น้ำโมนะครับน้ำโมเข้าโรงพยาบาลไปแล้วครับ
เชิญเดี๋ยวขอไปเล่นได้แล้วครับ
ตะยกหลุดคนหนึ่งครับ
หลุดเข้าไม่ได้แล้วครับตัดสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวขอไปเล่นได้แล้วมั้ย
ตอนนี้ฮีโร่แล้วครับเอ้ยไม่ใช่เดโกต้านะครับ
แล้วมันมีปืนขายมัน แล้วมันไปเดฟ
ไม่มี
B93R โดนไอ้กำลังล้อมก็อตคิวบาร์อยู่นะครับตอนนี้
อ่ะ
ตีวงครับสงสัยจะไม่รอด ฝั่งเดียมากันเป็นทีมครับ3คน ดันอย่างโหดครับ เอาแล้วครับ I am เนมต้า ไปหวันครับผม ก็อตคิวบาร์ก็ล่วงครับผม
เฮ้ยข้างนอกเว้ยระวังระวัง
ตอนนี้ ทีม G9 เหลือแค่2คน3คนเองนะครับโจ้ WTF แล้วก็ CJ7 แล้วก็เว็บล็อก8นะครับ ตอนนี้ฝั่งน้ำโมดันมาแล้วครับน้ำโมดันมาแล้ว สงสัยจะเจอในโพสต์เนี่ยนะครับ 3-4 ตัว
โอ้เขามีดิกไฟว่ะแม่งโคตรโกงเลย
อ้าวสีไฟ
ขึ้นหน้าต่างยิงขึ้นหน้าต่างยิงครับ น้ำโมยังไงครับผีตบตายหรือเปล่า
เฮ้ยดูหน้าต่างไว้เฮ้ยดูหน้าต่างไว้
เล่นซิกไฟเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย ล้อมครับล้อมครับล้อม ล้อมครับล้อมโพสไปหมด
แล้วในโพสต์เอามาเลย
แตงดึงเลย
โอ
หน้าต่า
้
โอ้โห
งอะไรครับ หมดครับผม
ดูเล่น
เดี๋ยวน้ำโม
หมดทีมหรือเปล่า
อุตส่าห์แต่งแล้วใช่ไหม
หมดทีมครับผม โอ้ไวมาก
ก็ดูเขาก็ใช้ปืนดิ
เขามีดีเขาก็ลง
หมดยังอ่ะ
หมดแล้วมายืนตรงไอ้นี่เลยครับ รถถังครับ
จะรู้ว่าเอาซิกไฟลงในลงเกาะซิกสกาไม่
เหลือคุณลิฟนะครับ
สู้ไม่ได้ครับ
เป็นอัน G9 ชนะนะครับ
อะ
เอ้ยไม่ใช่ดาร์คชนะครับโทษทีครับขอโทษที
ชนะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีต่อนะ
เราชนะแล้ว
ดาร์กก็ส่งคนมา
2 ใน 3 2 ใน 3 2 ใน 3
ดาร์กส่งคนมาหนึ่งคนครับเจอผมเพื่อได้ก่อเอ็กซ์1,000แพ้หมด
เฮ้ยบอกเลิกยิงนี้บอกเลิกยิงนี้
เอาเปล่า
ทำไมแพ้อ่ะ
ตะเดีย ตะเดีย
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
ตะเดีย
เอาแล้วแพ้ได้ไงอ่ะ
ตะเดียครับ
ครับ
ฝั่งพี่อ่ะเดอะดาร์กอ่ะดาร์กอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ส่งคนมาคนหนึ่งเจอผม
ฮะ
ส่งคนมาคนหนึ่งเจอผมตกลงว่าส่งใครมาครับเพื่อจะได้เกาะเอ็ก1,000
เออเอาพี่มาเลย มันไม่เล่นกันอ่ะ
1-1ก่อเอ็กพันตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเกาะเอ็กพี่กระเป๋าพี่พอเปล่า
ไม่รู้ไม่พอ
พอใช่ไหม
อ๋อ
กระเป๋าแดงพอ
ลงครับลง ครับ
พี่เดชผมดิเดี๋ยวแม่งตกทีนี้แม่งเก็บยาวละเอา ไม่เอาบางอย่างนี้ดิโหอย่างนี้ยากว่ะ แล้วจะยิงทำไมอะนะเอานะได้ปะ พี่ยก
ระยะไหนครับระยะไหน
แอดมินเทผมเลย โอ้โหไม่ต้องเอามาให้เราเคไนท์อะ
SK
ครับเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยว กลางถนนเลยเหรอมันจะง่ายไหมวะ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวกลางถนนเลยเหรอ
คนใช่ไหมครับคนใช่ไหมครับ
สรุปว่าใครครับตาเดชตาเดีย
หันหลังยิงนะครับหันหลังยิงเฮ้ยมายืน
เดี๋ยวเอาบังเกอร์ทิ้งอันนี้ก่อนทิ้งอันนี้ก่อนทิ้งอันนี้ก่อน มันรำคาญว่ะพี่
ยิงเลยครับยิงเลย
โอ้พี่ก็ยิงเลย
ยิงไม่ได้ไม่มีกระสุนครับ
แล้วจะพกมาเพื่อความเท่ใช่ไหมครับ
ครับ โอเคครับเชิญครับหันหลังครับหันหลัง
เฮ้ยไอเกม
ไม่เกี่ยวครับเอาไปครับเอาไป
เกมเอานี่ออกดิ
เอาไปยืนครับยืนผมเพื่อนตาย
เอาแฟลชไรเดอร์ออกดิ
ออกแล้วพี่ดู
ไอหยกผมยังไม่เข้าไปเลยนะ
หันหลังครับหันหลัง รีกงรีก่อเรียบร้อยครับ กล้องวิดีโอจับอยู่หรือเปล่าครับภาพตรงนี้ โอเคครับ
ถ้าผมชนะคืออดได้นะ
นับถอยหลัง5นะครับ
เฮ้ย
โอเคครับ
เออ
เรียบร้อยครับ เทครับเทครับ
ครับนิดนึงนิดนึง แอบดีใจนิดนึงนะครับแอบดีใจนิดนึง
ทำโลโก้แคนมาด้วยนะ
เอานะ
โปรโมทเซิร์ฟด้วยโปรโมทเซิร์ฟด้วย ครับ ครับ
ครับผมก็สำหรับการ war clan ในครั้งนี้นะครับผมชัยชนะก็ได้แก่ clan ดาร์กนะฮะ ส่วน G9 ก็ตกรอบไปนะฮะตอนนี้ก็ทำการน่าจะทำการมอบหมวกหรืออะไรกันให้กันนะฮะก็ สำหรับอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้ง เว็บโหลดนะฮะแล้วก็เว็บกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะชื่อเซิร์ฟเวอร์ RiDER Z นะฮะเดี๋ยว จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายแล้วกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะฮะบ๊ายบาย
บนบังเกอร์พี่แจ๊ค แจ๊คจะไป
ไปยืนไอเวฟกับไอโจ้ไปยืนไอปิงไปยืน
เอาผมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเช้าวันนี้ตาเดียเขาแชมป์ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมถ่ายคลิปอัดเลยยิง
เฮ้ยไปดิไอเกมไปดิ
ยิง
เกมไปยืนดิ
เลยอะไรขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย
เฮ้ยเนี่ยขาดอีกคนเดียวก็สวยแล้วเนี่ย3-3 พอดี
เออเกมมาดิเกมมา รับ
โอ้
อ่า
ตี้ด้วย
แพนด้าเขายืนข้างบนกันหมดเลยอะ
เออ ไม่อะไรหรอกไอ้เหี้ยเราแพ้ไอ้เหี้ย
เขาครบแล้วนะเขาครบแล้ว
เฮ้ย
เออมาแค่นี้ก็ได้หันหน้ามา
ไอแซกมายืนข้างบนดิมายืนแทนปิงอ่ะมายืนแทนปิงอ่ะฝั่งปิงอ่ะ
เออ เออ
ฝั่งคนชื่อปิงอ่ะ
เออ
ฝั่งขวา
อะไรวินี่
ไว้ ไอเวฟลงไปเวฟลงไปเวฟลงไปเออไอแซคพี่แซคมาเออนั่นแหละ
ฝั่งขวาดิ
เฮ้ยยืนให้มันเท่ากันดิไอเวฟมายืนข้างล่างเนี่ย
เออนี่แหละเออสวยแล้วสวยแล้ว
เออหันหน้ามา
เชโด ไปตายเถอะ
โอเค
เจอกันเพนบอล
ทำโลโก้แคนมาด้วย
เจอกันเพนบอล